โอเค สวัสดีชาวเกมเมอร์นะผมนี่คือรายการ ไซเกอร์เกมเมอร์แทนนิวผมอยู่ผมนายร็อกทีวีนะผม นี่ก็คือ หมายยินดีต้อนรับสู่ minecraft เวอร์ชัน1.6.4 นะผม โอเค เล่น world ที่ผมสร้างไว้ครับ ทำอาชีพนะผมรับ5คนแต่เล่นอยู่กัน ทั้งหมด4คนนะครับ4คน3ผมเลยรวมผมเลย3โอ้ยกระตุกของผมเปิดโปรแกรมมาเยอะมากเลย อัดกูด้วย กระตุกมาก กระตุกเดี๋ยวครับ โอ้กระตุกมากครับผมโอเค เอาผมนี่คือมาครับเซิร์ฟผมบ้านผมครับ โอเคนะ เดี๋ยวบ้านผม ชั้นใหม่ครับผม ซึ่ง แบบนึงโอเคกลับมาแล้วผมพอดี เมื่อกี้ไปธุระครับผมโอเคครับ นี่คือบ้านผมนะผม ปกตินะจะเล่นกันอยู่ เล่นส่วนใหญ่ก็น้องผมแบบ น้องผมจะเพื่อนน้องผมเป็นคนหนึ่งก็ไม่ค่อยว่าง นี่ครับ ไม่ใช่ไหนครับนี่คือม้าผมครับ ออก ทำลง โอเค มาน้องผมนะเนี่ยครับ รอนะผมใช้สกิน ในแจบมั้ง โอเคครับพอดีก็เล่นกันเท่านี้ครับผมนะ พอดีน้องผมมีคนนึงเนี่ย เพิ่งจะมาขอเล่นด้วยวันนี้ผมก็เพิ่งยังไม่ได้แอดเลย แอดไปแล้วล่ะ แต่แอดกับโน้ตบุ๊กผมนะผม โอเค ผมก็เล่นเซิร์ฟผมก็เล่น คือบ้านของคุณรอนะผมน้องผมเองครับ บ้านเขา เนี่ยผมขาวของคาบเยอะ นะ ก็สร้างเยอะพอสมควรครับเนี่ย สร้างทำหาอะไรไม่รู้เนี่ย เป็นชาวโลกอยู่ที่สูง เอื้อรถนี่คือขีดนะ แต่ก็มีเท่านี้นะผมนะ ซึ่งชั้น2นะเพิ่งสร้างเสร็จของไม่ได้ลงมาก มัวแต่หาของครับผมอะ มัวแต่หาพวกอะไรมาทำบ้านนะผม นะ เสกเฉพาะแต่ไอหินเนี่ยผมเสกโชว์ในหินเนี่ย น้องผมไม่ขอเลย ไม่เอาให้เอานะ ผมเพิ่งสร้างเสร็จนะผมเนี่ย เพิ่งหาอุปกรณ์มาเลยนะ น้องผมไม่ว่างไม่รู้ผมไปเล่นร้านเกมมั้งอะ โอเค จบลาด้วยอันสวยภาพสวยงามมันสร้างไปทุนยนต์อะ โอเคครับขอลาเท่านี้นะครับสวัสดีครับ